สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาจัดทำใบลดหนี้กันนะคะ ไปที่เมนูค่ะ เลือกใบลดหนี้ เพิ่มเอกสาร หน้าตาของใบลดหนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ เลือก Invoice อ้างอิง แล้วเราทำการตรวจสอบความถูกต้องอีกรอบหนึ่งนะคะ
จากนั้นมาใส่สาเหตุการลดหนี้ค่ะ สินค้าชำรุดค่ะ นี่เราสามารถลบรายการได้นะคะ
เมื่อเราทำการเช็คความถูกต้องเรียบร้อยแล้ว เราก็จะทำการบันทึกใบลดหนี้ขาย โดยการติ๊กที่เครื่องหมายถูกค่ะ ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นนะคะ